เชื้อจุลชีพที่พบบ่อยในโรงพยาบาล และความคงทนอยู่ในสิ่งแวดล้อมของเชื้อจุลชีพ เชื้อจุลชีพที่พบบ่อยในโรงพยาบาล และมักดื้อต่อยาต้านจุลชีพหลายขนาน ได้แก่ หนึ่ง Escherichia coli ที่มักทำให้เกิดโรคติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะ และระบบทางเดินอาหาร สอง Klebsiella pneumoniae ทำให้เกิดโรคระบบทางเดินหายใจ โรคปอดอักเสบ สาม Acinetobacter baumannii ทำให้เกิดโรคติดเชื้อระบบทางเดินหายใจ เช่นโรคปอดบวม สี่ Pseudomonas aeruginosa ทำให้เกิดโรคติดเชื้อหลายระบบของร่างกาย เช่น โรคปอดบวม และติดเชื้อในกระแสเลือด ห้า Staphylococcus aureus ที่ดื้อต่อยาเมทิซิลลิน เชื้อจุลชีพดื้อยาในประเทศไทย ซึ่งควรได้รับการควบคุมเป็นกรณีพิเศษ ได้แก่ หนึ่ง Vancomycin resistant Enterococci เช่น เชื้อ Enterococci faecium ที่ดื้อต่อยาแวนโคไมซิน สอง Carbapenem resistant Enterobacteriaceae เช่น เชื้อ อี โคไล Klebsiella pneumoniae ที่ดื้อต่อยาเมโรพีแนม อิมิพีแนม สาม Acinetobacter baumannii ที่ดื้อต่อยาโคลิสติน สี่ Pseudomonas aeruginosa ที่ดื้อต่อยาโคลิสติน และ ห้า Stenotrophomonas maltophilia ที่ดื้อต่อยาโคไตรม็อกซาโซล และลีโวฟลอกซาซิน ความคงทนอยู่ในสิ่งแวดล้อมของเชื้อจุลชีพดื้อยา เชื้อจุลชีพดื้อยาในโรงพยาบาล มีความคงทนอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่แห้ง และไม่มีชีวิตดังนี้ หนึ่ง Acinetobacter species คงทนอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้นาน สาม วันถึง ห้า เดือน สอง เชื้อ วี อาร์ อี คงทนอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้นาน ห้า วันถึง สี่ เดือน สาม เชื้อ เอ็ม อาร์ เอส เอ คงทนอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้นาน เจ็ด วันถึง เจ็ด เดือน และ สี่ Clostridium difficile คงทนอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้นานถึง ห้า เดือน